หลักฐานสำคัญในการทำธุรกรรมต่างๆ ซึ่งเหล่ามิจฉาชีพอาจจะนำสำเนาของเราไปใช้ในทางที่ไม่ดี และส่งผลร้ายต่อเราได้โดยไม่รู้ตัว นี่คือภัยไซเบอร์ การถ่ายเอกสารสำเนาบัตรประชาชนยังมีความจำเป็นอยู่ในการยื่นเป็นหลักฐานในการสมัครงานหรือการทำธุรกรรมต่างๆ และยิ่งในปัจจุบันการทำธุรกรรมหลายๆ อย่างจำเป็นต้องให้เราส่งเอกสารสำเนาผ่านทางออนไลน์ การส่งบัตรประชาชนของเราให้ปลอดภัยจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะถ้าป้องกันไม่ดีจะเป็นเครื่องมือชั้นดีที่มิจฉาชีพจะนำสำเนาของเราไปใช้งานในทางที่ไม่เหมาะสมได้ครับ วันนี้ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์รวบรวม ห้า เคล็ดไม่ลับที่จะทำให้ทุกคนส่งสำเนาบัตรประชาชนได้อย่างปลอดภัยครับ หนึ่ง อย่าถ่ายเอกสารหลังบัตรประชาชนโดยเด็ดขาด ในอดีตเราอาจจะคุ้นเคยกับการถ่ายเอกสารบัตรประชาชนทั้งด้านหน้าและด้านหลัง แต่ในปัจจุบันการถ่ายหลังบัตรประชาชนนั้นอันตรายมากครับ เพราะว่าด้านหลังของบัตรประชาชนจะมีชุดตัวเลขที่เรียกว่า Laser ไอ ดี ซึ่งหน่วยงานภาครัฐ การสมัครลงทะเบียนรับสิทธิ์ต่างๆ รวมถึงแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการชำระเงิน จะใช้เลขหลังบัตรนี้ในการยืนยันตัวตนร่วมกับบัตรประชาชน ถ้ามิจฉาชีพได้ข้อมูลเลขหลังบัตรของเราไป อาจจะถูกนำไปสวมรอย ซึ่งเราอาจจะทั้งเสียสิทธิ์ และอาจจะเสียเงินโดยไม่รู้ตัว สอง ควรเขียนอะไรไปในสำเนาบัตรประชาชนบ้าง การเขียนรายละเอียดบนสำเนาบัตรประชาชนของเราเพื่อป้องกันการนำไปใช้ต่อเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ การป้องกันขั้นแรกคือการขีดคร่อมไปบนสำเนาบัตรประชาชนของเรา จากคำแนะนำของสำนักงานกิจการยุติธรรม ควรขีดสองเส้นทับสำเนาบัตรแต่ห้ามขีดทับใบหน้าครับ การป้องกันขั้นที่สอง คือการระบุว่าสำเนาบัตรประชาชนนั้นใช้เพื่อจุดประสงค์อะไร เช่น หากใช้ในการสมัครงาน ควรระบุไปด้วยว่าใช้สมัครงานกับบริษัทใด สมมุติว่าใช้สมัครงานกับบริษัท เอ บี ซี ควรเขียนกำกับไว้บนสำเนาบัตรประชาชนระหว่างเส้นที่ขีดคร่อมว่าใช้เป็นหลักฐานในการสมัครงานกับบริษัท เอ บี ซี เท่านั้น จากนั้นเขียนคำว่าสำเนาถูกต้อง ลงลายมือชื่อ และระบุวันเดือนปีที่เราใช้สำเนาบัตรประชาชนนั้นครับ ที่ต้องเขียนกำกับไว้แบบนี้ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้สำเนาบัตรประชาชนของเราถูกนำไปใช้ในจุดประสงค์อื่นนั่นเอง สาม เราควรเขียนรายละเอียดต่างๆไว้ที่ตำแหน่งไหน หลายคนอาจสงสัยว่าเราควรเซ็นสำเนาถูกต้อง รวมถึงเขียนวัตถุประสงค์ที่ใช้ไว้ตรงไหนดี ซึ่งบริเวณที่ควรเขียนที่จะปลอดภัยที่สุด ก็คือเขียนทับลงไปบนสำเนาบัตรประชาชนเลยครับ ที่สำคัญคือไม่ควรเขียนที่พื้นที่ว่างๆบนกระดาษรอบๆสำเนานะครับ เพราะถ้าหากมิจฉาชีพได้สำเนาบัตรประชาชนของเราใบนั้นไป อาจจะตัดรายละเอียดที่เราระบุไว้ และนำสำเนาของเราไปใช้ในกรณีอื่นได้อย่างง่ายดาย สี่ การสแกนบัตรประชาชนในแอปพลิเคชันทางการเงินต่างๆ ในปัจจุบันแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์จะต้องให้เราสแกนบัตรประชาชนเพื่อเป็นการยืนยันตัวตน ในกรณีนี้เพื่อเพิ่มความปลอดภัย เราสามารถใช้วิธีที่มีการแชร์กันทางโซเชียลได้นะครับ ก็คือก่อนที่จะสแกนบัตรประชาชน ให้นำบัตรประชาชนของเราใส่ในถุงพลาสติกใส จากนั้นใช้ปากกาที่สามารถเขียนลงบนพลาสติกได้ เขียนระบุการใช้งานบนถุงซ้อนบริเวณบัตร ซึ่งศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ได้สอบถามกับสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์หรือ เอส ดี เอ แล้ว ได้รับการยืนยันว่าวิธีนี้สามารถใช้ได้นะครับ และทาง เอส ดี เอ ยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมไว้ว่า หากกรณีที่ข้อมูลบางอย่างบนบัตรที่ไม่จำเป็นต้องส่งให้ผู้ขอข้อมูลนำไปใช้ เช่น ศาสนา ก็สามารถระบายปิดข้อมูลเหล่านั้นได้ด้วยเช่นกันครับ ห้า ส่งสำเนาบัตรประชาชนเท่าที่จำเป็น และส่งให้กับบุคคลที่เชื่อถือได้เท่านั้น ข้อมูลบัตรประชาชนของเราเป็นเหมือนกุญแจในการทำธุรกรรมต่างๆแทนตัวเรา รวมถึงการเข้าถึงข้อมูลอื่นๆของเราได้ ดังนั้นควรใช้สำเนาบัตรประชาชนในธุรกรรมที่มีความจำเป็นเท่านั้น และจะต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าผู้ที่เราจะส่งสำเนาบัตรประชาชนให้นั้นเป็นผู้ที่เชื่อถือได้จริงๆ และนอกจากนั้นสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังก็คือการเผยแพร่รูปบัตรประชาชนของเราผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ รวมทั้งแอปพลิเคชันในการสนทนาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปบัตรตรงๆ การนำมาถ่ายรูปคู่ หรือการเผลอถ่ายติดเข้าไปกับรูปภาพอื่นๆ โดยไม่ทันระวัง ก็ถือว่าอาจเป็นอันตรายนะครับ และทั้งหมดนี้คือ ห้า วิธีที่จะทำให้เราใช้สำเนาบัตรประชาชนของเราได้อย่างปลอดภัยนะครับ มิจฉาชีพอยู่รอบตัวเราและตั้งใจจะหาทางหลอกเอาข้อมูลส่วนตัวของเราอยู่ตลอด ดังนั้นควรป้องกันไว้จะปลอดภัยที่สุดนะครับ บนโลกออนไลน์มีอันตรายหลายรูปแบบที่คุณอาจไม่คาดคิด มาร่วมเฝ้าระวังและรู้ทันภัยที่อาจเกิดขึ้นได้กับชัวร์ก่อนแชร์ภัยไซเบอร์
ชัวร์ก่อนแชร์